ไอ้บาส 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 มึง เอ้ย มึงอยู่ไหนเฮ้ย เออ กูอยู่นี่ มึงมีอะไร เออ กูจะขอมะละกอมึงสักถังหนึ่งเฮ้ย มะละกอดิบกับมะละกอสุกไปตำส้มตำดา ขอชะอมดาเด้อ ป่าชะอมมึงเยอะเฮ้ย รู้อย่างเยอะอย่างคักเลย ขอมะนาวดา ขอพริกพร้อม พอดีลูกกูมาจากกรุงเทพฯ กูจะเอาฝากมันดา เผื่อมันจะไปฝากเพื่อนๆ นะเฮ้ย กำลังฟันไอ้กิ่งอินทผลัม หนามมันเยอะ เห็นไหมเนี่ย หนามอย่างคักเลยนี่ กำลังฟัน กินอร่อย อร่อย อร่อยกันจริงๆ มึงรู้ไหมเบื้องหลังกูนี่โดนหนามแทงเท่าไรนี่ อ่ะ มา มา เดี๋ยวผมจะช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยกัน เออ มึงอยากได้อะไรมึงก็เอาไป แต่เอาตรงๆ นะ กูไม่อยากให้เลย บอกไว้เลย กูไม่อยากให้ ลูกมึงไม่ค่อยรู้ภาษา มึงก็ไม่สอนลูกมึงดา มึงก็ไม่รู้ภาษา กูให้เพราะว่ากูเกรงใจ ไม่งั้นกูไม่ให้ดอก กูปลูกของปลูกอะไรนะ กูไม่เคยหวงลูกหลานพี่น้อง กูไม่เคยหวงใครทั้งนั้น ใครอยากมาขอกูให้หมด โอ้ จะให้ว่ายังไงเนาะ ผมก็อบรมสั่งสอนมันอยู่ แต่ว่านิสัยมันไม่ได้เหมือนผมเด้ เออ มันเป็นเหมือนอีแม่ ลูกมึงไม่รู้ภาษา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เคยมาทักทายมากราบไหว้เลย ไม่รู้เรื่องอะไรดอก เลี้ยงแต่ใหญ่แต่น้อยไม่รู้บุญคุณ คงทำมาหาแดกเจริญอยู่ดอก พวกมึงก็ไม่รู้จะอบรมสั่งสอนดอก ให้เขาว่าวงศ์ตระกูลได้ มึงจะคงจะคิดกัน เฮ้ย ดีเนาะมึงมาขอเนาะ ดีที่เป็นมึง กูยังเกรงใจมึงอยู่ กูยังเกรงใจมึงอยู่ ถ้าเจ้าตัวมาขอกูไม่ให้ด้า กูไม่ให้กิน กูไม่ให้แดก กูไม่ให้ดอก ให้ทำไม กูให้เป็ดไก่ห่าน หมาแมวกูกินอยู่ กูมีความสุขกว่า มันยังรู้คุณ ไม่รู้จะคิด ไม่รู้จะอะไร พวกมึงเนี่ย